สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยังอยู่ที่เจ้าหนุ่มซามูไร เล่นตอไม้เก่าครับ หรือว่าไอ้หนุ่ม ซี อี พี่น้อง มาสึ พี ซี สองร้อยขีด ซี อี หรือว่า ซี อี อ่ะ ทำงานนะพี่น้องได้ชมกันหน่อย นี่ก็ คล้ายๆว่ารื้อครับ เอาตอไม้ เออ ตอไม้เก่า รื้อออกมาจากสระครับเพื่อจะ ตากแห้งแล้วก็ โอ้ <laughs> โอ้ย ตกใจพี่น้อง ไม่ อยู่ไกลๆเลยไม่ นึกว่าพี่เหลือม อ่ะ โอ้โหต้นนั้นสวยครับต้นเล็กนั่น ร้อยสามสิบแปดแรงม้าครับ ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรอ่ะเคลียร์ให้ดูหน่อย สองร้อย ซี อี จริงๆก็บอกสรรพคุณไปหมดแล้วพี่น้อง นะครับบอกทุกสิ่งทุกอย่าง ครับก็ถ้าสนใจสอบถามได้ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง สี่สูบไม่เคยเจอก็เจอครับ ลูกเล่นของเขา อ่า ค่อยๆครับ เคลียร์ออกให้ ดูดี เครื่องยนต์ก็เล็กๆนะครับไม่ใหญ่เท่าไหร่ผมขึ้นไปดูไปเช็ค แต่ว่าพัดลมใหญ่ระบบระบายความร้อนใหญ่ครับนะใหญ่มาก ช่วงล่างก็ใหญ่นะช่วงล่างก็ ดูครับดูเอาพี่น้องถือว่าสมส่วนกันนะครับไม่ไม่ไม่เก๊นะครับ ห้องเก๋งก็กว้างขวางอ่ะ ตามไปดูอีกพี่น้อง ก็ดูเจ้า สองร้อย ซี อี หรือว่า KOMATSU นี่จนจนอิ่มแล้วพี่น้องอิ่มอิ่มทั้งปี นะครับ โอ้ ต้นอะไรเนี่ย ก็กองไว้ครับเดี๋ยว เจ้าของนาจัดการเอง เออ ถอยห่างๆหน่อย มาปั่นโชว์ครับ ห้าฟันนะครับบุงกีห้าฟัน บุงกีก็ออกแบบได้สวยนะครับรุ่นนี้ กว้าง ไม่ลึกครับไม่ลึก กว้างแล้วก็มี รองรับ เชื่อม แนวขวางครับนะ บุงกีอย่างนี้จะมีคล้ายๆ แคทนะครับแคทก็เหมือนกัน จะเชื่อมอย่างนี้โคมัสึแคทสมิตโมโกเบเชื่อมเหมือนกันครับนะบุงกี คล้ายๆกัน บุงกีที่ดีหรือว่า bucket นะภาษาอังกฤษนะ บุงกีนี่ เหล็กนี่ ต้องถ้าดีๆเนี่ยเหล็ก hard dock ครับนะ เหล็กแข็ง เหล็กแข็งแกร่ง อ่าบางท่านก็ถามเอ๊ะบูมกับอาร์มนี่ เหล็กตันหรือเปล่าไม่ใช่นะพี่น้องเป็นเหล็กแผ่นที่ประกบกันเชื่อม แต่ว่าเหล็กนั้นชนิดแข็งพิเศษ ไม่ใช่เหล็กธรรมดา แล้วก็บั้นท้ายบั้นท้ายนี่ไม่ใช่เหล็กเหล็กตันนะครับ ก็จะมีมีปูน มีแร่เหมือนกัน ที่เคลือบไว้ข้างในครับเพื่อทำน้ำหนักเป็นเวทนะเป็นเวท เพื่อถ่วงน้ำหนักไม่ให้กระดกนะครับ อาอาจจะมีส่วนผสมหลายอย่างอาจจะเป็นปูนหรือว่าแร่นะครับ ที่ว่าน้ำหนัก คงที่น้ำหนักไม่หาย ถ้าผ่าไปนี่บั้นท้ายนี่เป็นปูนนะครับ หรือว่าแร่ <laughs> ดูกล้องหลัง ตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ สมส่วนดีครับนะดูดี <laughs> ดูดีมีชาติตระกูลว่าสารพี่น้องเลยอ่ะ <laughs> อ่ามีต้นกฐินนรงค์ครับ ต้นกฐินนรงค์ที่ อ่าตาย นะครับเดี๋ยวแกจะดันให้ <laughs> เอ่อจอดคุยก่อน ว่าเหลือต้นไหนบ้างนะครับ อ่ะ <coughs> เอาตัวนี้ก่อนครับ โอ้โห กฐินนรงค์ครับ นี่ก็เป็นฟืนได้หน้าหนาว นะครับเดี๋ยวอีกอีกเดือน นี่จะเริ่มเป็นปลายฝนต้นหนาวนะครับ ต้นกฐินนรงค์ก็จะใช้ เผาถ่านนะครับเกรดเกรดดีมากพี่น้องถ่านดีนะครับกฐินนรงค์เนี่ยถ่านดีมาก แล้วก็ถ้าทำเลื่อยนะทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ เป็นรั้วภายในบ้านนะครับ โคตรทนแล้วก็ลายสวย ต้นขี้เหล็กเหมือนกันต้นขี้เหล็กก็สวยนะครับ ถ้าเราเลื่อยขนาดสองนิ้วสามนิ้ว โคมัสึก็ พูดถึงก็เป็นรถ รถขุดระดับโลกนะครับหรือว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกเหมือนกัน ที่ เกิดขึ้นมาเป็นร้อยปีนะครบรอบร้อยปีน่าจะนะครบรอบร้อยปี อ่าที่ผ่านมานะครับ เขาสร้างเครื่องจักรหนัก ไม่ว่าจะเป็นรถขุดหรือมอเตอร์เกรดหรือว่าแม้แต่โฟล์คลิฟต์นะครับ โฟล์คลิฟต์เขาก็ยังสร้างอยู่นะ โอ้ ต้นกฐินนรงค์แต่ว่าเอียงน้องเอียงละ เรียบร้อยครับ เออ จะเอาไว้ตรงไหนเอ่ย อุ้มมาพี่น้องอุ้มครับ อุ้มให้ดูเลย <laughs> ก็ถือว่า สมรรถสมรรถนะในการทำงานนะครับถือว่าโอเคพี่น้องนะครับถือว่าสอบผ่านเหมือนกันสำหรับเจ้าโคมัสึ สองร้อย ซี อี เอตัวนี้เลื่อยได้ไหม ส่วนใหญ่ก็เผาถ่านกันครับ เออ หักให้ดูต่อหน้าต่อตานะครับ เออหลบก่อนไม่ต้องหลบ ก็ต้องค่อยๆเดี๋ยวมีการกระเด็น memory ร้อยยี่สิบแปดจิกนี่เต็มเลยพี่น้อง เรียบร้อยครับ เอาไว้อย่างนี้แหละ เอาอัน เอาอันนี้ออกนะ ห้วยน้อยอ่ะ อ๋อ ติดจังไหน อ๋อ ตรงนี้ไม่ต้องครับ สองต้นเนี่ยเอาไว้ อ่ะ จบเลยพี่น้อง เดี๋ยวจะเดินไป อ่า มีอีกนิดนึง โคมัสึก็ใช้สติกเกอร์นะครับ ติดที่บั้นท้าย แล้วก็ที่ บูม โอเคพี่น้อง สิบกว่านาทีเดี๋ยวจะเบื่อกัน เดี๋ยวจะพักสักครู่ครับ เอ๊ะหรือว่าจะเอาอีกนิดนึง <laughs> แกจะเล่น ตรงนี้หน่อยครับ อ้าว ให้ชม ชมกันใกล้ๆเลย มีต้นยูคาลิปตัสครับ แล้วก็กฐินนรงค์ หรือว่าเป็นวัชพืชแต่ก็ โตไวครับ โตเร็ว โตได้ทุกที่ครับ ขายได้ด้วย เป็นไม้เศรษฐกิจ อย่างดีเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นกฐินหรือกฐินนรงค์ หรือว่ายูคาลิปตัสนะครับ อืม จะโตเร็ว ปลูกตามคันนาก็ขึ้น ขึ้นดีครับ <laughs> โอ้ โอ้ มีโยกครับ มีโยก ดันให้หน่อย อ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ